สวัสดีครับ พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมทุกท่าน ต๋องเองครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลัดวันประกันพรุ่ง และค้นพบพลังพิเศษในนาทีสุดท้าย วันนี้เนี่ยนะ ผมจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราทุกคนต่างตามหา นั่นก็คือ แรงบันดาลใจ โอ้โห คำนี้มันช่างดูดีมีชาติตระกูล แรงบันดาลใจ ฟังแล้วเหมือนเราต้องไปนั่งสมาธิใต้ต้นโพ หรือไปเดินเล่นริมชายหาดฟังเสียงคลื่นซัดสาด แล้วปิ๊ง ไอเดียจะบรรเจิด งานจะเดิน โปรเจกต์จะเสร็จ แต่ในความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์เงินเดือน และนักศึกษาผู้รักการดองงานอย่างพวกเรานั้น ไอแรงบันดาลใจที่ว่าเนี่ยมันไม่เคยมาง่ายๆครับ มันเหมือนผีอะครับ คือรู้ว่ามีจริง แต่ไม่เคยเห็นตัว ช่วงต้นเดือนหรือต้นเทอม โอ้โห ไฟแรง โปรเจกต์นี้กูจะทำให้ดีที่สุด เทอมนี้กูจะตั้งใจเรียนทุกคาบ แพลนงานนี่เขียนซะสวยหรู ตารางอ่านหนังสือแน่นเอียด แรงบันดาลใจมันเหมือนจะฟุ้งอยู่รอบตัว แต่พอเวลาผ่านไป หนึ่งวัน สองวัน หนึ่งอาทิตย์ ไอแรงบันดาลใจที่เคยฟุ้งๆอยู่นั่นน่ะ มันเริ่มจางครับ จางลง จางลง จนแทบจะมองไม่เห็น มันโดนอะไรดูดไปรู้ไหมครับ มันโดน Netflix ดูด มันโดน TikTok สูบ มันโดนเตียงนอนที่แสนนุ่มนวลเรียกหา แล้วเราก็เริ่มมีข้ออ้างสารพัดครับ วันนี้ยังไม่มีอารมณ์อ่ะ ไว้พรุ่งนี้แล้วกัน สมองมันตื้อๆ คิดงานไม่ออก ขอแค่ไถฟีดแป๊บหนึ่ง ดูซีรีส์ตอนนี้ให้จบก่อน เดี๋ยวค่อยเริ่ม ไอ้คำว่าเดี๋ยวเนี่ยนะ มันเป็นคำที่ทรงพลังมาก มันสามารถเลื่อนทุกอย่างออกไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่ง วันนั้นมาถึง วันที่ deadline มันเริ่มกระพริบถี่ๆอยู่ตรงหน้า จากที่เคยเดินชิวๆกลายเป็นวิ่งสี่คูณร้อย จากที่เคยนอนตีพุง กลายเป็นนั่งตาค้างหน้าคอม แล้วคุณเชื่อไหมครับ ไอ้แรงบันดาลใจที่มันเคยหายสาบสูญไปเป็นเดือนๆน่ะ มันจะปรากฏกายขึ้นมาในทันใด โอ้โห เทพเจ้าแห่งการปั่นงานมาประทับร่าง ไอเดียที่เคยตีบตัน มันพรั่งพรูออกมาเหมือนเขื่อนแตก นิ้วที่เคยแข็งทื่อ มันพิมพ์คีย์บอร์ดได้เร็วกว่านักแข่ง อีสปอร์ต กาแฟแก้วแล้วแก้วเล่าถูกสาดลงคอ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กลายเป็นน้ำเปล่า ขอบตาดำเป็นหมีแพนด้า ช่างแม่ง ผมเผ้ายุ่งเหยิงเหมือนรังนก ไม่แคร์ ขอแค่งานเสร็จทัน deadline เป็นพอ วินาทีนั้นเนี่ย เราจะค้นพบศักยภาพที่ซ่อนเร้นของตัวเองครับ เราจะรู้ว่า เออ กูก็ทำได้นี่หว่า ทำไมกูไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกวะ ไอ้ความสามารถในการบีบอัดงานที่ควรจะใช้เวลาทำเป็นเดือน ให้เสร็จได้ภายในคืนเดียวเนี่ย มันเป็นพรสวรรค์หรือคำสาปก็ไม่รู้ แล้วพอส่งงานปุ๊บ โอ้โห ความรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะครับ โล่ง สบาย อยากจะนอนแผ่หลาให้รถสิบล้อมาทับ แต่ไอ้ความรู้สึกโล่งสบายเนี่ย มันอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกครับ เพราะเดี๋ยวงานใหม่มันก็จะมา โปรเจกต์หน้ามันก็จะเริ่ม แล้ววงจรการตามหาแรงบันดาลใจ และการปั่นงานในนาทีสุดท้าย มันก็จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง วนลูปไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น ผมเคยลองนะ ลองพยายามหาแรงบันดาลใจแบบคนปกติเขาทำกัน ไปนั่งร้านกาแฟสวยๆ เปิดเพลงคลาสสิกคลอเบาๆ จุดเทียนหอมกลิ่นลาเวนเดอร์ ผลลัพธ์คืออะไรครับ หลับครับ ไอ้แรงบันดาลใจมันไม่มา แต่ง่วงนอนเนี่ยมาเต็ม หรือบางคนบอกว่าต้องมี passion โอ้โห คำนี้ก็หรูอีกแล้ว passion ถ้ามันหาซื้อง่ายเหมือนลูกชิ้นปิ้งหน้าปากซอยก็ดีสิครับ บางที passion ของเรามันก็มีวันหมดอายุเหมือนกันนะ ผมว่านะ ไอ้ deadline เนี่ยมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดสำหรับคนประเภทเราๆก็ได้นะ มันเหมือนเป็นยากระตุ้นชั้นดี มันบีบ มันเค้น มันทำให้เราต้องปล่อยของออกมาให้ได้ แต่ถึงมันจะ work ผมก็ไม่แนะนำให้ทำบ่อยๆนะครับ เพราะสุขภาพกายและสุขภาพจิตมันจะพังเอา การนอนดึก ตื่นเช้า กินกาแฟแทนข้าว มันไม่ใช่เรื่องดีในระยะยาว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ พยายามแบ่งงานทำทีละนิดทีละหน่อยเถอะครับ อย่ารอให้เทพพระเจ้าแห่งการปั่นงานต้องมาประทับร่างบ่อยๆเลย สงสารท่าน ท่านคงเหนื่อย แต่ถ้ามันสุดวิสัยจริงๆ ถ้าไอแรงบันดาลใจมันไม่ยอมมา จนกระทั่งวินาทีสุดท้าย ก็สู้โว้ย เปิดเพลงร็อกกระแทกหู อัดกาแฟเข้าไป แล้วก็ลุย จำไว้ครับ ไม่ว่า deadline จะโหดร้ายแค่ไหน เราในฐานะนักปั่นงานมืออาชีพ จะต้องผ่านมันไปให้ได้ เพื่อวันหยุดสุดสัปดาห์อันแสนหวาน และเพื่อโบนัสปลายปี เอาละครับ วันนี้ผมขอตัวไปตามหาแรงบันดาลใจสำหรับ deadline วันพรุ่งนี้ก่อนนะครับ รู้สึกเหมือนเทพพระเจ้าแห่งการปั่นงาน ท่านเริ่มส่งสัญญาณมาแล้ว สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านปั่นงานทัน deadline ครับ